สบายดีครับตั้งแต่สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับช่องน้องต่ายสาวลาวอีกแล้วเนาะมื้อนี้ก็โอ้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดคลิปแล้วลืมไปเพ้อลบ ไปเพ้อลบแต่ว่าตัวนั้นมัน อากะย่างบ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวน้องต่ายมาถ่ายใหม่มื้อนี้น้องต่ายสิมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเอ่อไปประเทศไทยครั้งแรกเนาะพี่น้องว่าและเห็นอีหยังแหน่เนาะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต่ายแหน่เด้อต้องขอบขอบกราบขอบใจขอบคุณทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนรับชมคลิปของน้องต่ายได้หลายๆเด้อพี่น้อง ก่อนอื่นหมดฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อไปพี่น้องก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมเนาะ เบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อจ้า แต่ว่า ก็น้องต่ายสิมาเปิดคลิปแบบว่าจังซี่นี่ ตัวนั้นมันใส่ฟิลเตอร์ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต่ายเด้อขอบใจขอบคุณที่เข้ามารับชมเนาะและที่สำคัญฝากเบิ่งโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้อง บอกเลยเด้อว่าน้องต่ายไปประเทศไทยครั้งแรกโอ้พี่น้องไปเห็นทางทางด่วนและสะพานลอยน่าชื่นชมที่สุดนี่ถนนเด้อพี่น้อง ถนนและตึกใหญ่ๆป๊าน้องต่ายไปเห็น <laughs> แบบบ้านนอกเขาในเมืองอะนะพี่น้องบ่เคยเห็นแบบอิหยังที่สวยงามปานนี้จักเทื่อเนาะเพราะว่านี่น้องต่ายก็อยู่แต่ไร่แต่นาเด้พี่น้องนี่เนาะอยู่แต่ไร่แต่นา บัดไปเห็นอิหยังใหม่ๆโอ้โหบอกได้คำเดียวว่าตื่นเต้นมากเนาะ น้องต่ายยังสิไปอีกอยู่เด้อพี่น้องสำหรับผู้ใดที่ถามเข้ามาว่าน้องต่ายจะมาประเทศไทยเมื่อไหร่เนาะไปแน่นอนเด้อจ้า โอ้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มีเรื่องสิมาเล่าสู่ฟังเนาะ <laughs> เดี๋ยวน้องต่ายมีเรื่องสิมาเล่าสู่ฟังเนาะพี่น้องเรื่องน่าตลกขนาดพี่น้อง
เชื่อบ่พี่น้อง
ว่าบ้านน้องต่ายนี่มีผีปอบ <laughs> โอ้น้องต่ายบ่น่าเชื่อเลยเด้อพี่น้องว่า สิ่งที่บ่น่าเชื่อสิเกิดขึ้นมื้อนี้เนาะพี่น้องคือน้องต่ายไป แต่ว่าบางคนเพิ่นก็สิเชื่อบางคนเพิ่นสิบ่เชื่อเนาะ น้องต่ายได้ไป เมือบ้านมื้อนี้เนาะพี่น้องเข้าเมือในบ้านเนาะเพราะว่าอยู่แต่ไร่แต่นาเด้เข้าเมือในบ้านไปเห็นผีปอบพี่น้องเอ้ยผีปอบเข้าคน เป็นตาย้านขนาดสยองเห็นแล้วสยองขนลุกเนาะน้องต่ายยังบ่ทันเซาขนลุกอยู่พี่น้อง เดี๋ยวน้องโอ๊ยบ่เว้าดอกเรื่องผีปอบย้านเว้ย เดี๋ยวน้องต่ายสิมาเล่าเนาะประสบการณ์หลังจากไปประเทศไทยครั้งแรกเนาะพี่น้อง บอกได้เลยว่านิสัยคนไทยนี่ ใจดีขนาดพี่น้อง น้องต่ายคิดว่า แบบมันสิคือใน ที วี หั้นนะพี่น้องในหนังมันบ่คือในหนังเลยพี่น้องบอกได้คำเดียวว่าบอกได้เลยเนาะพี่น้องว่าไปครั้งแรกนี่ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจเห็นแล้วอยากไปอีกเนาะ น้องต่ายไปเห็น เห็นตึกสูงๆเห็นแบบของขายเห็นอันนั้นหลายๆนะพี่น้อง ป๊าเห็นแล้วอยากไปอีกเนาะเพราะว่า น้องต่ายขึ้นไปทางด่วนบ่หรือว่าสะพานลอยเนี่ยพี่น้องสะพานลอยเนาะ ขึ้นไปแนมวิวยามมื้อคืนงามงามเสียดายมื้อน่ะฝนตกก่อนไปกับ อ่าไปกับหมู่เนาะแล้วก็ ขึ้นไปเบิ่งกันน่ะป๊า ฝนตกก่อนพี่น้องเอ้ยเสียดายฝนตกก่อนเนาะเดี๋ยวน้องต่ายสิขึ้นภาพให้เบิ่งบ่อนนี่ และนิสัยคนไทยบ่คือคิดเด้อพี่น้องบ่คือที่น้องต่ายคิดอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของน้องต่ายเนาะ น้องต่ายคิดว่า <laughs> มันสิคือในหนังอะนะพี่น้อง ว่าเพิ่นใจดีขนาดเนาะบอกได้คำเดียวว่าใจดี พ่ออยากว่าเอาของเอาของให้น้องต่ายนะเอากับข้าวเอาหยังให้น้องต่ายคู่มือพี่น้อง บอกได้ว่าน่าชื่นชมบ่แปลกเลยที่ว่าคนลาวอยากไปประเทศไทยหลายเนาะเพราะว่าคนไทยน่าฮักแบบนี้เองพี่น้อง อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวน้องต่ายเนาะ ยิ้มใส่ทุกคนนะพี่น้องเพราะอยากว่ายิ้มใส่ทุกคนว่าแต่แนมไป <laughs> ยิ้มใส่น่าฮักขนาดโอ้เห็นแล้ว น่าฮักมีความอบอุ่นเนาะ เดี๋ยวน้องต่ายสิพาไปเบิ่งเขาเด้อพี่น้องมื้อนี้เขาในหน้าน้องต่ายงามงาม กะมี เอฟ ซี ทักมาถามว่าน้องต่ายสิไป ประเทศไทยมื้อใดเนาะพังเบิ่งเดือนหน้าเด้อพี่น้องบางที่บางที่เดือนหน้าเนาะบางที่ก็อีกประมาณสองเดือนพุ่นอะ เขาก็บ่ทันได้นี่เกี่ยวเขาแต่ว่าดำหน้าแล้วแล้วเนาะเดี๋ยวน้องต่ายสิพาไปเบิ่ง อ่า บรรยากาศ ยามมื้อแลงเนาะและไปเบิ่งเขาเด้อพี่น้องขอบใจขอบคุณที่สนับสนุนได้รับชมคลิปของน้องต่ายได้หลายเด้อ ตอนนี้ก็หูซึกว่ามันสิมืดๆเนาะฝนสิตกบ่จัก อันนี้ก็เป็นเขาเนาะพี่น้องเขา ไหลประมาณนี้แหละเพราะว่าลำน้ำดังเขา ลำน้ำดังหมู่มันโดดเขาว่างามเป็นเป็นเพียเป็นอันนั้นเนาะ นี่ อีกจังหน่อยก็เขาเมาได้นี่เสียดายน้ำ ฝนตกแต่ว่าน้ำบ่ท่วมเนาะ ของใต้นี่อยากให้น้ำท่วมนะพี่น้อง <laughs> เป็นหยังหูบ่ว่าอยากให้น้ำท่วม เพราะว่า เขามันจังบ่ร้ายเป็นไดเป็นยามเกี่ยว นี่ก็คือเทียงน้องต่ายเองเนาะ อันนี้ก็เป็นก็บักขามบักขามหลายหลายพี่น้อง บักขามโคตรหลายเลย บักขามหลายหลายกินสมแจ่วปลาแดกคือสิแสบไว้นี่เนาะ เขาก็ เริ่มสิถอกเลยแหละ บรรยากาศหน้ามื้อแลงงามขนาด เห็นบ่ มื้อนี้ก็ มีเรื่องสิมาเล่าสู่ฟังเนาะพี่น้อง แต่ว่า บางคนเพิ่นเชื่อเด้อพี่น้องบางคนเพิ่นอาจสิบ่เชื่อเนาะคือ อ่าบ้านน้องต่ายเนาะทุกคนมีคนเชื่อเรื่องไสยศาสตร์บ่ ไสยศาสตร์บ่หรืออิหยังเว้าบ่ถูกเว้าผิดก็ขอโทษเด้อพี่น้อง ปอบปุ่นแห้งแล้วพี่ปอบ <laughs> บ่อยากเว้าว่าย้าน บ่เว้าดีกว่า อันนี้ก็สิเป็นเขาแล้วพี่น้องหลังจากลำหน้าแล้ว ก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังมื้ออื่นมื้อฮื้อเดี๋ยวสิไปใส่เบ็ดกบที่บ้านหน้าในเนาะเมืองสนะสมบูรณ์เด้อเดี๋ยวน้องต่ายสิไปใส่เบ็ดบอลนั่นเพราะว่าหน้าน้องต่ายอยู่พุ่นเนาะ นี่เห็นบ่เขา เขางามงาม โอ้ บ่ได้ใส่ปุ๋ยได้นี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยก็ยังงามเนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นคอกเป็ดนะจ้า คอกเป็ดคอกไก่ ปาเดียสิพาไปเบิ่ง บรรยากาศรอบๆทงไฮ่ทงนาเนาะสำหรับผู้ใดอยากมาเที่ยวแล้วก็มีอ้ายคนหนึ่งเพิ่นติดต่อมาอยากมาเที่ยว มาบ้านน้องต่ายแต่ว่า มันมีแต่ทงไฮ่ทงนานี่ก็ยังอยากมาเนาะ มารู้ดีๆตอนทำได้จ้าทางนั้นกะ ทางนั้นกะบ้านคำบอนก็นั่งจูงงัวอยู่เนาะ <laughs> พี่น้องบ้านเสือแดงๆก็คือบ้านคำบอนเด้อพี่น้อง <laughs> เคยใหม่ เคยใหม่อันนี้ก็คืออันเทือนเพิ่นเนาะ จูงงัวจูงควายเฮ็ดงัวอย่าเฮ็ดควายกินข้าวบ่เฒ่าเด้อลูกพี่เอ้ย โอ้ นี่เนาะพี่น้อง หญ้าแถวนี้ได้เด้อนี่คันเกี่ยวหญ้านี่เกี่ยวมาทางนี่หลาย นี่เนาะ ถ้าว่าน้ำท่วมทางนั้นท่วมเบิดได้เลยพี่น้อง ท่วมเบิด นี่ ป้าโถ นี่แต่บักหญ้าเลย มะขามหน่อยก็โคตรเออบ่เบาดีกว่า มะขามหน่อยก็หลายหลายเนาะ กินแจ่วปลาแดกคักๆเลย น้ำที่ตา ไหลมาเธอบอกไม่รู้เธอบอกลากิน อันนี้ก็เป็นบ่อนน้องต่ายนั่งถ่ายคลิปแต่ละเทื่อเนาะ นั่งถ่ายคลิปแต่ละวัน บ่อนนี้เลย มีคนสิมาลักมากเลยได้เทื่อหนึ่ง มีคนสิมาลักบางเทื่อหนึ่งแล้ว นี่เนาะ แนมขึ้นไปก็สิเห็นแต่เฮือนน้องต่ายกำลังจะสร้าง แต่ยังไม่เสร็จ ฟ้าลมบอยวอยยืนใจร้อยคิดฮอดผู้บ่าว เบิ่งน้ำโขงคดลงไหลเอ้ยลองบ่เป็นเว้ย นั่นคือหัวใจผู้บ่าว บอกหักสาวลาวแล้วไปมักสาวโอ้ไอเอิร์กก็เสียเตียงบ่นั่นบ่วะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้องสาเนาะ นี่แหละบรรยากาศบ้านน้องต่ายเย็นเย็น เย็นขนาด เย็นขนาดเลย เย็นแต่แต่ได้เจ้าเย็นแท้เย็นบาเด้อทุกคนเด้อ ของหัวใจต้องใส่ ขอโทษหากตัวฉัน เฮ็ดดีให้เธอ ตลอดมา ป้า น้องต่าย น้องต่ายสิพามาเบิ่งเนาะน้องนี่ ว่าสิซื้อปลามาปล่อยนี่ย่านน้ำท่วม บ่ย่านอีหยังย่านแต่น้ำท่วมเพราะว่ามีประสบการณ์บางปีกายเด้พี่น้อง มีประสบการณ์บางปีกายก็เลยบ่อยากกะซื้อมาปล่อยย่านมันโดดนะ นี่หรือว่าต้องซื้อผามาอ้อมหม้อเนาะ อันนั้นก็กระท่อมกลางน้ำแต่ว่า น้ำท่วมเบิด นี่เนาะผักบกผักหยังกับบ่อึด นี่บรรยากาศ เดี๋ยวสิตั้งกล้องให้เบิ่งเนาะพี่น้อง นี่ น้องต่ายคิดว่าสิซื้อแน่ว่า ปลูกแก้มนี่แล้วก็สิอ้อมเนาะ สิอ้อมเพื่อบ่ให้ปลามันโดดนะ แสดงความคิดเห็นมาบอกน้องต่ายเด้อพี่น้องบ่ควรปล่อยว่าเพราะว่าช่วงนี้ ฝนมันตกเนาะฝนมันตกย่านปลามันเต้นหั่นนะ หน่อไม้ก็มีเด้อจ้า ยามอยากอะไปเอามาแกง บ่อืดหน่อไม้ นี่เนาะหน่อไม้คือหน่อไม้สางไผ่เด้อจ้า อันนี้ก็เป็น หัวสิงไข่หรือว่าตะไคร้นั่นเองเนาะ นี่หน่อไม้ นี่พี่น้องหน่อไม้ ยามอยากก็มาฮักเอาไปแกง หน่อไม้สังไผ่หลายหลาย หลายกออยู่ เนาะหน่อมัน นี่หน่อไม้ ตอนนี้ตะเว้นไก่สิตกดินนะเด้อ เหมาะสมขนาดเด้อนี่ เอาเตียงมานั่งเนาะเฮ็ดเตียงเลยกะ เฮ็ดเตียงดีๆแล้วก็ หาปีกเป็ดกินเบียร์ส่งสิคักเว้ย อู้หน่อไม้กำลังผลนี่บรรยากาศขนาดนี้นี่เหมาะขนาดแต่ว่า หมู่คู่ก็ไปไทยบ่ได้พี่น้องไปทำงานบ่ได้ หมู่คู่ที่แบบว่าเคยกินเคยอันนั้นนำกันเข้าไปไทย เข้าไปไทยถ้าอยากกินเบียร์กินคนเดียวคือสิบ่แซ่บเว้ย เป็ดก็กำลังขึ้นมาเนาะเอาได้เป็ดไผได้ไปเด่นเขา นี่แหละเนาะ ของจ่ายบ่ได้ใส่เกลือได้นี่ย่างมาตามคณะนี่ น้ำ น้ำหยาหยบหยบก็หลายหลาย บางที่บื้ออื่นเนาะสิไปใส่เบ็ด ไปใส่เบ็ดกบ อยู่หน้า น้องตายอยู่ว่าหน้าไหนเนาะ แต่ว่าหน้าตอนนั้นบ่ได้เฮ็ดให้เขาเศร้ามันบ่มีคนเฮ็ด มันเฮ็ดบ่ไหวพี่น้องมัน มันสามถุงก็ได้ ให้เขาเศร้าเนาะ เฮ็ดทงเดียว ทงเดียวก็เฮ็ดบ่เบิดซ้ำ โอ้ เย็นขนาด ไปหาลังไผ่จีห้อยบ่อันนี้ก่อน ห้อยก็หลายได้ห้อยโขงห้อยปากกวางห้อยเชื่อดีเนาะ บ่อึด อย่างงามได้ เอาขู่ลงไปเก็บเอาเต็มขู่เลย มะขามกับผู้ลกเป็นลก เอามะขามไปกินสมก่อน เก็บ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  นี่ก็คือเป็ดเนาะโอ้โห นี่ก็เป็ดกับไก่เห็นแหละแต่มันบ่ทันมาเบิดคันมาเบิดนี่จะเต็มเลยนี่เต็มขอกเลย มื้ออื่นเนาะว่าสิเอาไปปีกรู้นะเอ้ยสุกเนาะ ถามอีแม่กันว่าเราสิให้เอาไปหรือบ่ ไข่คู่มือคู่มือเลยเป็ดดาว ทั้งเป็ดทั้งไก่ อันนี้ก็คือต้นมะขามเนาะ ต้นมะขามมะขามรกขนาด ตอนที่กินน้องตายตกนี่แหละ เกือบ โอ้โห ฉัน รักเธอสักแค่ไหน อ่ะเป็นจะไดพี่น้องหลังจาก เลยครับได้ส้มคลิปของน้องตายนะโอ้ฮ้อนขนาดเว้ย กาถ้าถือใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตายในเด้อมื้อนี้ก็ สิมานำเสนอเนาะพี่น้อง คอลลาเจน อ่าโอ้บ่พาเว้าบ่พาเว้าพี่น้องมีสไฟเนาะมีสไฟ น้องตายก็ต้องขอขอบใจขอบคุณทุกคนที่เขามารับส้มสนับสนุนคลิปของน้องตายเด้อบ่ว่าสิผู้มักและผู้บ่มักก็ต้องขอขอขอบใจที่เขามาเบิ่งเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตายเด้อพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย